รีวิวครับพลัง Rummenigge มาพร้อมกับ skill อย่าง Phenomenal Finishing นะท้าตันรวม booster 100นายการที่ 104 แต่ว่าเราสามารถทำให้ตัน 105 ได้นะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดดูตำแหน่งที่เล่นได้เนี่ยโอ้โหโซนเกมรุกนี่เล่นได้หมดนะแล้วก็ตำแหน่งกองกลางเนี่ย AMF ก็เล่นได้นะครับค่าพลังที่เป็นจุดเด่นของลุมเลยเนี่ยต้องเป็นเรื่องของ speed อยู่แล้วนะครับ Kicking Power ก็เด่นนะ speed ต้นนะการทำเกมรุกแล้วก็การจบสกอร์ในส่วนของการเลี้ยงบอลคอมบอลเนี่ยดีนะครับแต่เสียดาย ball control ถ้ามัน 80เนี่ยจะสวยงามเลยนะในส่วนของการจ่ายบอลเนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับหนำซ้ำล่างนี้ปั่นโค้งเนี่ยใช้ได้นะครับในส่วนอากาศยานก็ดีนะ balance ดี stamina ดีนี่ผมจะลองเปรียบเทียบกับร่างเก่าร่างที่ผมว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะยังมีเก็บกันไว้อยู่นะถ้าเกิดดูจากร่างเก่าเนาะร่างเก่าจะมีความเร็วที่ดีกว่านะโอ้โหความเร็วเนี่ย101เลยนะแล้วก็มี balance นะการกระโดดแล้วก็ stamina ดีกว่า แต่ว่าร่างใหม่เนี่ยจะมีการเลี้ยงบอลครองบอลดีกว่านะครับจบสกอร์ปั่นโค้งอะไรเงี้ยที่ดีกว่านะครับโดยส่วนตัวผมมองว่า2ร่างเนี่ยค่อนข้างคู่คี่สูสีกันเลยถึงแม้ว่าร่างใหม่เนี่ยจะใช้ booster นะผมก็ลองดูแล้วมันก็จริงไม่ค่อยต่างจากร่างเก่าอะไรอาจจะต่างกันแบบเล็กๆน้อยๆครับแต่ว่ามันไม่ได้ถึงกับเยอะโดยส่วนตัวผมมองว่าใครที่มีร่างเก่าอ่ะก็ยังใช้ร่างเก่าได้นี่นะผมจะลองเปรียบเทียบกับเอโต้ให้ดูนะเพราะว่าเป็นกองหน้าสายความเร็วเหมือนกันครับเอโต้เนี่ยมีทำเกมรุกดีกว่านะครับแล้วก็มี speed ต้นดีกว่านะ stamina ดีกว่าแต่ว่าค่าพลังส่วนอื่นๆที่เหลือเนี่ยโอ้โหจะเป็นลุมนะครับที่ดีกว่าเนาะเอโต้จบสกอร์คุ้มกว่าด้วยนะแต่ว่าถ้าเกิดถามว่า type ค่าพลังความสมดุลเนี่ยผมชอบใครนะแน่นอนผมว่าลุงลุมเนี่ยน่าใช้มากกว่า สำหรับวิธีการปรับเปลี่ยนค่าพลังของลุงลุมนะครับให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นนะครับแนวทางเลยเนี่ยเอาจาก booster แล้วกันนะถ้าเป็น booster เนี่ยผมว่า booster ที่น่าสนใจนะก็จะเป็นพวก booster ความเร็วครับถ้าเป็น boost AGI อะไรเงี้ยก็จะได้ความเร็วระดับ 100นะครับเทียบเท่ากับร่างเก่าเลยนะครับแต่ว่า booster ที่อยากจะไป 105เนี่ยจะต้องเป็น boost แนวรุกนะครับอย่าง boost striker boost striker เนี่ยก็สวยนะจะทำให้ปรับ ball control ที่ผมบอกว่ามันไม่ดีอ่ะมันกลายเป็น 80 แบบเนี้ยเลี้ยงบอลคอมบอล3ด้านเนี่ยสวยนะครับถ้าอยากจะได้ 105นะครับเราลงทีมเนาะใช้กับพวก boost โค้ดนะครับเนี่ย boost โค้ดไม่ว่าจะเป็น boost โค้ดเม็ดเดียวนะครับหรือจะเป็นพวก boost โค้ด2เม็ดอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้อยู่ที่ 105 เหมือนกันเนาะคือลุงลุมเนี่ยน่าเสียดายนะครับที่ไม่ได้ 105 ด้วยตัวเองเนาะต้องไป 105 แบบใช้โค้ด boost นะครับก็เสียดายนะในส่วนของวิธีการปรับเปลี่ยนค่าพลังเนี่ยอย่างที่ผมบอกน่าเสียดายมากนะครับคือแบบต้องใช้ boost โค้ดมันทำให้การปรับเปลี่ยนไส้ในอ่ะปรับได้ยากนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะลดเนี่ยเราลด dexterity 1แต้มได้เนาะแล้วก็ไปเพิ่มความคมแบบเนี้ยก็ยัง 105 นะครับแต่ว่าถ้าเกิดปรับ way อื่นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่สมดุลแล้วก็ มันก็จะไปไม่ถึง 105 นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ซีเรียส overall นะครับอยากจะเอ้ยเล่นแค่104ก็เฟียวแล้วอะไรเงี้ยก็จะอยากจะปรับ way ไหนก็ได้นะอย่างเช่นว่าเน้นการยิงอย่างเงี้ยหรือจะเน้นความเร็วจัดจัดจ๋าๆเลยอย่างเงี้ยก็ boost AGI ไปนะครับแล้วก็ปรับความเร็วมากขึ้นเนาะหรือจะเน้นอากาศยานอย่างเงี้ยก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับเรานะแต่โดยส่วนตัวนะถามว่าร่างนี้น่าใช้ไหมมี skill พิเศษนะครับแล้วก็เป็นลุงลุมนะครับเวอร์ชันที่ overall สูงสุดนะครับยังไงมันก็น่าเปิดน่าใช้เนาะแต่ว่าใครที่มีร่างเก่านะครับแล้วก็ใครที่เป็นสายประหยัดงบน้อยผมมองว่าใช้ร่างเก่าไปอ่ะก็โอเคนะร่างเนี้ยค่าพลังนะครับมันไม่ได้ต่างจากร่างเก่าเท่าไหร่มีต่างกันแค่ skill พิเศษ